ท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ เราได้มาถึงอยู่ที่เมืองทูลู่ฝานแล้วนะครับ ที่เราจะมาเยี่ยมชมในวันนี้ก็คือบ่อน้ำคันเอ๋อจิ่งนะครับ ที่อยู่ที่เมืองทูลู่ฝานนะครับ รถบัสได้มาส่งเราที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ แต่ว่าวนกันหลายรอบเพราะว่าบัสที่มานี่เขาไม่เคยรับนักท่องเที่ยว รวมทั้งไกด์ท้องถิ่นที่มารับก็เหมือนกับเป็นไกด์ฝึกหัดนะก็เลยมาถึงที่นี่ช้ากว่าปกติ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเศษนะ เราเข้ามาในจุดท่องเที่ยวที่เรียกว่าบ่อน้ำขังเอ๋อจิ่งของเมืองมูทูทูลู่ฝานนะครับเป็นลักษณะเงี้ยเหมือนกับเป็นบ่อน้ำชลประทานที่เขาทำระบบน้ำใต้ดินได้ดีและมีชื่อเสียง เราก็เลยจะมาชมนะ เดี๋ยวจะไปใต้ดินดูว่าเขามีลักษณะการทำบ่อน้ำเช่นไรนะครับ